ถ้าจะฟ้องมาถึงผมด้วยเนี่ย ผมไม่ได้กังวลอะไรในเรื่องของการต่อสู้คดีนะครับผมก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ทั้งในสภา แล้วก็ทำหน้าที่ในศาลนะครับก็พร้อมที่จะใช้ กลไกศาลในการที่จะเรียกข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับให้มากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนในการที่จะดำเนินคดีกับบรรดาแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆทั้งหมด ส่วนในกรณีของคุณธรรมนัสที่มีการขู่ว่าจะแจ้งความนะครับ ผมเองก็ยืนยันว่าผมเองก็ถูกดำเนินคดีในลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนะครับผมเองก็พร้อมสู้คดีที่ผ่านมาก็ พิสูจน์ตัวเองในศาลในหลายๆคดีนะครับก็ผลออกมาค่อนข้าง เป็นบวกนะครับกับตัวผมเองซึ่งมันก็ยืนยันว่ามันคือการทำหน้าที่ของสส แต่เราจะเห็นว่าการทำหน้าที่ของสสแบบนี้เนี่ยมันก็ประสบความยากลำบาก ทั้งที่ในความเป็นจริงเรื่องที่เราเปิดเนี่ยมันเป็นผลดีเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาติผมเองก็ไม่เข้าใจคุณธรรมนัสเหมือนกันว่าแทนที่จะเอาข้อมูลที่ตัวเองมีเกี่ยวกับคุณเบนสมิธเนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่องเรือยอชต์เรื่องเครื่องบิน private jet นะครับที่คุณธรรมนัสอาจจะมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องนี้ว่าเบนสมิธไปหามาจากไหนอะไรต่างๆเนี่ยแทนที่จะเอาเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ไปให้ตำรวจเนี่ยกลับ มาฟ้องปิดปากกับคนที่เปิดเผยข้อมูลแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ทำไมคุณธรรมนัสถึงทำแบบนี้ทั้งที่ตัวเองเป็นรองนายก แทนที่จะช่วยกันปราบสแกมเมอร์กลับกลายเป็นว่ามาจัดการกับคนที่ ออกมาแฉในเรื่องนี้นะครับโดยที่ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่เคยพูดไม่เคยกล่าวหา ว่าคุณธรรมนัสเนี่ยทำสแกมเมอร์หรือทำในเรื่องของฟอกเงินเลยแค่บอกยืนยันว่าคุณธรรมนัสกับเบนสมิธเนี่ย รู้จักกัน มีความคุ้นเคยกัน